สนับสนุนโดย ชัวร์ชัวร์ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวร์ชัวร์
และ M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
ครับ ประเด็นที่เราจะคุยประเด็นต่อไปนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเรื่องของการตลาดนั่นเองนะครับนะฮะปลูกพริกไทยออกมาดีมีคุณภาพแล้วนะครับนะฮะเขาไปขายกันที่ไหนยังไงนะครับนะฮะและเขาเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราสอบถามกับทางเจนิดเลยแล้วกันนะครับนะเจ๊อย่างของเจ๊เนี่ย เอาไปขายยังไงฮะเจ๊
ขายแห้งใช่ไหมคะ
อ๋อของเจ๊จะขายแห้งด้วย
ขายแห้งก็พ่อค้ามาถึงบ้าน
อ๋อพ่อค้ามาถึงนี่เลยถึงสวนเลยนะครับ
แต่สดต้องไปหาตลาด
อ๋อถ้าสดนี่เราส่งเอง
ต้องไปหาตลาด
ต้องไปหาตลาด
หาแม่ค้า
หาแม่ค้าเองแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสดนี่เจ๊ส่งไหนอะ
ค่ะ ไปที่เนินสูง
ที่เนินสูงนะครับ
ค่ะ
อ๋อนึกว่าส่งตามร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีก็ตลาดห้วยท้อนน้อยๆแต่ถ้าเยอะๆเราต้องไปที่แหล่งของเขา
อ๋อ
เขาส่งกรุงเทพส่งชน
อืมที่ตลาดเนินสูง
ค่ะ ค่ะ
ก็มีแม่ค้าพ่อค้ารับซื้ออยู่นะครับ
ที่นั่น
อย่างสดเนี่ยช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ฮะเจ๊ กิโลเท่าไหร่ส่งครับ
ถูกจะไปพูดราคาเขาดีมั้ง <laughs> เดี๋ยวเขาไปขายส่งกันไม่ได้
<laughs> แต่ว่าราคาก็พอได้อยู่
ค่ะ
นะฮะ
ขอให้มีคนซื้อ
ขอให้มีคนซื้อนะครับนะฮะ
ค่ะ
เอาถ้าอย่างแห้งเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตากไว้ที่บ้านได้ตากที่สวนได้
แล้วพ่อค้ามาซื้อถึงบ้าน
ค้ามาซื้อถึงบ้านราคาก็แล้วแต่ขึ้นลง
ค่ะ และตามตลาดเขา
ตามตลาดนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่นี่เขาซื้อเป็นอย่างแห้งเนี่ย ประมาณกิโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็พูดราคาไม่ได้
นะฮะ
เพราะมันลง
ลดลงนะฮะ
ตามตลาดเขาอีกกัน
อืม
เพราะเรามาพูดราคาไม่ได้เลย
ครับ <laughs> แล้วราคาเนี่ยมันขึ้นลงอย่างนี้ตลอดเลยครับเจ๊
ค่ะขึ้นลง
เหรอฮะมันเพราะอะไรครับเจ๊มันถึงขึ้นลงบ่อยกันเหลือเกิน
ของมากก็
อ๋ออ๋อ
ลง ของไม่มีก็ขึ้น
อ๋อตามผลผลิตที่ออกมา
ใช่
แล้วช่วงไหนที่มันลงอะฮะช่วงนี้
ช่วงนี้ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้ผลผลิตออกเยอะ
ค่ะ
ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะครับนะผลผลิตออกเยอะมันราคาก็ลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วช่วงไหนราคาดีครับ
ไปแล้งหนุน
ไปแรงนะฮะ
อ่ะ
ก็ประมาณเมษาพฤษภาเลยทางนู้นนะครับเจ๊ได้ไหมฮะ
ค่ะได้
อ๋อแล้วถ้าอย่างช่วงแล้งมันราคาดีเนี่ยเราสามารถบังคับให้เขาออกช่วงแล้งได้ไหม บังคับให้เข้าออกหรือไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้อะต้องตามฤดูกาลเขา
ตามฤดูกาลนะครับ
เราเก็บไว้อย่างเดียว <laughs> เก็บไว้รอราคา
อืม
เราตากแห้งแล้วเราเก็บไว้ได้ไง
อ๋อครับครับ
เป็นพืชที่เราเก็บได้
อืมนะฮะอันนี้คือข้อดีของพริกไทยมาเลเซียนะครับที่สายพันธุ์ เก็บแห้งนะฮะตากแห้งเก็บไว้
เพราะ
รอราคาได้นั่นเอง
เรายังไม่ขายก็เราไว้ได้
รอนะครับ
รอได้
อย่างพริกไทยที่เราเอาไปตากแห้งเนี่ยนะครับเราจะเก็บช่วงไหนครับช่วงเขียวๆอย่างนี้เลยฮะหรือว่า
สุกแดง
สุกแดงนะครับ
ต้องสุกก่อน
อืม อันนี้จากเขียวแล้วมันสุกนี่มันแดงเลยป่ะครับเจ๊หรือว่ามันไปเหลืองก่อน
มันต้องเหลืองเหลืองแล้วก็แดง
อ๋อเหลืองแล้วก็แดงถ้าแดงทั้งช่อแล้วก็เก็บได้เลย
ไม่ถึงขนาดนั้นอะ
ไม่ถึงนั้นนะฮะ
แดง2 เม็ดก็ต้องเอาแล้ว
อ๋อเหรอครับผมนึกว่าต้องให้รอแดงทุกเม็ดเลย
<laughs> แดง2 เม็ดก็เอาแล้วเอามาบ่มกัน ถ้าทำขายก็ต้องรอให้แดงมากถ้าทำดำไม่ต้องแดงมาก
บ่มยังไงฮะ อ๋อ
แค่เหลืองแค่แดง2-3 เม็ดถ้าขาวมันต้องแดงทั้งฝัก
ถ้าเราจะเอาไปทำเป็นพริกไทยขาวต้องแดงทั้งฝัก แต่ถ้าเอาไปทำเป็นพริกไทยดำนะฮะก็แดงเม็ดสองเม็ดก็เก็บได้เลย
แต่นี่สูตรโบราณนะ <laughs> ถ้าสูตรจริงๆอ่ะเขาทำได้หมดอ่ะขาวอ่ะพอแก่เขาเอาไปนั่นหมดเลยหมักได้เลยอ่ะ
<laughs> ครับครับ อ่าฮะ แล้วทีนี้พอเก็บไปเนี่ยเมื่อกี้เจ๊บอกว่าเอาไปบ่มก่อนบ่มยังไงครับเจ๊
บ่มให้สุกใส่ถุงปุ๋ยแล้วไว้ก็บ่มเขาก็สุกอีกหน่อย
หมายถึงว่าเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วผูกปากทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยนะฮะ
ไม่ปลูกก็ได้ตั้งไว้2 วันก็สุกอีก
อ๋อมันก็จะสุกทั่ว
สุกขึ้นมาอีก
ช่วง ทั่วทุกเมล็ดแล้วนะ
ก็เกือบทั้งหมดเกือบทั้งหมดเกือบทั้งฝักเขา
ครับ นะฮะพอมันสุกแล้วบ่มเสร็จเรียบร้อย2 วันเนี่ยพอมันสุกหมดแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อ
แล้วก็เอา ไปผึ่งแดดแล้วเราก็ไปสี
เอาไปผึ่งแดดผึ่งแดดนี่สักกี่แดดครับเจ๊หรือว่าให้แห้งเลย
แดดเดียวแดดเดียวพอ
แดดเดียวพอนะครับ
แล้วก็ไปตี
อ๋อ
เอา ซังมันออกเหลือแต่เม็ดแล้วก็ตาก
อืม อืมอ๋อเป็นพริกไทยแดดเดียวไปก่อนนะ <laughs> พริกไทยแดดเดียวนะฮะเสร็จแล้วเอาไปสีนี่สียังไงครับเจ๊
สีเอาซังออกเหลือแต่เม็ด
วิธีการคือเอา
เข้าเครื่อง
เข้าเครื่องสีได้เลยครับ
เข้าเครื่องสีตีเอาเหลือแต่เม็ดแล้วเราถึงจะไปตากได้
เข้าเครื่องปั่นเนี่ยนะครับ อ๋อ
ตากได้เสร็จ เราก็แห้งแล้วเราต้องมาร่อนฝุ่นอีก
ครับ
เอาซังออกอีก
ครับ
แล้วก็มาฝัดคัดเกรด
อืมแล้วเปลือกมันเนี่ยมันจะร่อนออกเองหรือยังไงครับเจ๊
ไม่เปลือกไม่ออก
เปลือกมันจะแห้งมาเลยใช่ไหมฮะ
ตากดำไม่ออกถ้าทำขาวเราต้องมาหมัก
อ๋อ อ่ะทำ
หมักแช่น้ำหรือไม่หมักอีกอย่าง
อ๋อ
หมักแห้ง
หมักแห้ง
มี 2 อย่าง
ครับ
จ้ะ
อืมเพื่อให้เอาเปลือกมันออก
ใช่
พอเปลือกมันหลุดออกเนี่ยก็คือเอาไปแช่น้ำให้เปลือกมันเปื่อยว่างั้นเถอะ
เราก็ไปตีเอาเปลือกออก
เอาเปลือกออกข้างในมันก็จะเป็นเมล็ดขาว
ก็เหลือแต่เม็ดขาว ใช่
อ๋อพอเมล็ดขาวเนี่ยเราก็มาผึ่งแดดอีกทีนึงให้มันแห้ง
อ่า
แล้วอันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็เขาเอาไปป่นเอง
ก็ตากขาวไปเม็ดเขาก็ไปป่นเองพ่อค้าไปป่นกันเอง
ครับ ครับครับ
เราไม่ได้ป่นขาย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ขายเป็นเม็ดอย่างเดียว
ครับนะฮะอันนี้ก็ จบกระบวนการวิธีการของสวนแล้ว
อ่าค่ะค่ะ
ก็คือจบแค่นี้อันนี้ก็
อ่า
แล้วอย่างที่สวนเนี่ยส่วนใหญ่ทำดำหรือขาวครับ
ส่วนมากจะดำทำขาวไว้น้อยๆไม่มาก
ทำขาวนี่ก็เอาไว้บริโภคเองเลย
ไว้แจกมันไว้ขายนิดหน่อยอะไรเงี้ย10โล 20โลอะไรเงี้ย
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
อ๋อถ้าทำดำก็
ทั้งหมดเลย
ขายได้เลย
ค่ะ
นะ
เก็บไว้ขายแล้วก็พ่อค้ามาถาม
ขายส่งไปเลยนะครับ มันเก็บได้นานไหมเจ๊
อะไร พริก
ดำเนี่ยครับ
ก็นานนะ
เป็นปีๆเลยรอราคาได้มางั้นเถอะนะครับ
เป็นรอได้รอได้
อืม อ่าฮะอันนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าพ่อค้ามาซื้อถึงที่เลยนะครับเจ๊ไม่ต้องไปวิ่งกันหรอกเพราะว่า
ป่าดงอะไรคว้าไป
เขารู้จักหมดว่างั้นเถอะ
เขาไปหมดใครมีสวนพริกก็จะตามไปซื้อ
อ๋อฮะฮะ
ค่ะ ถูกก็แพงก็อีกเรื่อง
ครับครับทีนี้เราก็ต้องตามราคาเองอะนะ
หาตามราคาเอาเอง
ชาวสวนก็ต้องไปสืบเสาะราคาว่าช่วงนี้ขึ้นลงหรืออะไรยังไงกี่บาทนะครับ
กระโปกตั้งแต่มีอยู่ปี40
อือฮึ
บาท60ไม่ขายขาย40 บาท <laughs> ก็ยังทำมาก็ชอบเนาะเพราะความชอบพริกไทยไม่รู้จะทำอื่น
ครับ ครับครับ ครับ แสดงว่าเจนี่รักพริกไทยจริงๆนะฮะ
อ่า ถูกก็ขายตามถูกตามตลาดไงถึงบอกพูดราคาไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ทำไมถึงรักพริกไทยขนาดนี้เจ๊ เป็นพืชที่แบบ
คิดว่าเราทำง่ายไง
ครับ
มันอยู่จุดเดียวแล้วก็ดูแลทำเก็บง่าย
อืม
แล้วดีที่คงที่เราไม่ต้องไป วิ่งหาพ่อค้า
ครับ อืม
ดีคงที่ว่าพ่อค้ามาหาเรา
เขาหามาหาเรา
ค่ะ
แล้วก็เราก็สามารถที่จะ เก็บไว้รอราคาได้อีก
ใช่ใช่
นะครับเก็บไว้ได้นานด้วย
ใช่เก็บไว้ได้นาน
นะครับนะฮะเป็นปีๆสบายๆนะครับนะฮะ
ค่ะจ้ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของพริกไทยนะครับนะฮะท่านผู้ชมรายการ
ค่ะ
ทีวีแม็กซาโก้นะครับนะฮะใครสนใจนะครับนะฮะก็ สามารถที่จะสอบถามมาทางร้านโอรานการเกษตรได้นะครับเพราะว่าสวนนี้ก็ใช้ยาของร้านโอรานอยู่ร้านของเจนิดเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช้ได้ทุกใช้ทุกตัวเลย
ใช้ลูกตัวนะครับนะฮะ
ไม่เปลี่ยน
<laughs> นะฮะก็สอบถามได้นะครับที่ร้านโอรานการเกษตรที่อำเภอท่าใหม่นะตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนี่แหละนะครับนะเพราะว่าอย่างของเจนิดเจ้าของร้านโอรานเองนี่นะครับนะฮะก็ นี่เลยครับ มืออาชีพในการทำพริกไทยเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยว ท่านจะถ้าโทรหาเจนิดนะฮะท่านจะได้รับความรู้เรื่องของพริกไทยเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เจนิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะครับฉีดตัวไหนยังไงนะครับนะฮะ
ฉีดตัวไหนตัวไหนลูกค้าบอก
นี่ครับคือเรื่องราวของพริกไทยนะครับที่ผมมาถ่ายทำรายการกันในวันนี้นะครับนะฮะกับทางเจนิดเหมือนกันนะครับเจ้าของสวนพริกไทยมีชื่อสวนไหมครับเจ๊
ไม่มีอะเนาะ
<laughs> เจ๊บอกไม่มีนะเจนิดถามเจนิดอีกทีหนึ่งว่าไม่มีนะ นะครับนะฮะ
เอ็นอะไรก็เขียนไว้หน้าบ้านเนี่ยวังไผ่เขาว่า
อ๋อสวนวังไพรนะฮะสวนวังไพรนะครับเพราะว่าในสวนนี้นะครับนะฮะ บรรยากาศดีมากครับนะฮะ
ติดเขา
อยู่ติดเขานะฮะอยู่ติดเขาแล้วเป็นสวนเก่าแก่นะครับมีต้น เงาะนะครับนะฮะอยู่ ในดงเงาะนะครับมีทุเรียนมีพริกไทย
มีมังคุด
มีมังคุด
ค่ะ
นะครับ
กล้วย
มีกล้วยด้วย
ค่ะ
นะฮะ ก็แทบจะเป็นพืชเศรษฐกิจทุกตัวนะครับมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดทั้งปีแหละมีรายได้ตลอดนะครับนะฮะเรื่องราวของพริกไทยนะครับนะฮะ ที่ผมมาถ่ายทำรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกันในวันนี้เนี่ยนะครับนะฮะก็ คงจะ สมบูรณ์แบบนะครับนะฮะอย่างที่บอกแหละครับว่าการดูแลพริกไทยนะครับอยู่ที่การเอาใจใส่ครับนะฮะการเอาใจใส่การเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะต้องคอยสังเกตครับว่า อาการเขาเป็นยังไง นะครับอย่างสวนของเจนิดเองเนี่ยนะครับนะฮะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ตอเขาเนี่ยนะครับแต่ละตอเนี่ย อายุ40ปีขึ้น นะครับ และยังสามารถที่จะให้ผลผลิต ดกมาก นะครับดกมากดกมากยังไงนะครับเดี๋ยวท่านก็คงจะเห็น ในรายการนี้แหละนะครับนะฮะและวิธีการเนี่ยนะครับดูแล ตออายุ40นะครับ ให้มีชีวิต ต่อไปเนี่ยครึ่งศตวรรษได้เนี่ยโดยมืออาชีพอย่างเจนิดเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับนะฮะเจนิดก็ได้ ต้องเรียกว่าถ่ายทอดวิทยายุทธนะครับนะฮะความรู้ต่างๆนี่นะครับนะฮะให้กับท่านผู้ชมผ่านรายการนะฮะคุยเฟื่องเรื่องเกษตรทางทีวีแม็กซาโก้แล้วนะครับนะฮะ ใครสนใจหรือว่ามีปัญหานะครับโทรมาที่แม็กซาโก้ก็ได้นะครับนะฮะโทรมาที่แม็กซาโก้ก็ได้หรือว่า โทรมาที่ผมป๋องเชียงใหม่ก็ได้นะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับนะฮะใครอยากจะมา ชม สวนพริกไทยนะครับก็เดี๋ยวผมพาทัวร์มาได้นะครับนะฮะที่จังหวัดจันทบุรีนะครับนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมรายการทุกๆท่านนะครับนะฮะก็ขอบคุณเจนิดอย่างมากด้วยแล้วกันนะครับนะฮะที่ให้เกียรติทีวีแม็กซาโก้ของเรานะครับนะฮะมาถ่ายทำรายการเรื่องของพริกไทยในวันนี้นะครับนะฮะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับนะฮะ สวัสดีครับเจนิดครับ นะครับก็โอกาสหน้านะครับนะฮะเรื่องราวของ อื่นๆที่คุยเฟื่องเรื่องเกษตรผมจะนำเสนอนะครับนะฮะก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพริกไทยหรืออะไรต่างๆนะครับก็คงจะต้องมีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับนะฮะขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยแล้วกันลากันเลยวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย B2U ใช้แทนปุ๋ยยูเรียในนาข้าว ประหยัดมากกว่าครึ่งต้อง B2U
และสายปิ๊งสูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟางสร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องสายปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้